สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะไม่มาสอนอะไรครับผมแต่ จะมาแก้สิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดไปครับ เพราะว่าผมโดนหัวกิว ด่าบอกว่า จะทำคลิปน่ะทำให้ดีอย่าสอนเขาผิด ซึ่งผมสอนผิดครับผมขอโทษทุกท่านจากใจด้วยครับ คำถามคือผมสอนผิดตรงไหนก็ ผมสอนผิดตรงขั้นสุดท้ายของการตั้งมาโครครับผมคือ อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังแล้วกัน แล้วก็ ต้องต้องบอกด้วยครับว่าคนที่สอนผมอยู่คนหนึ่งก็คือคนนี้ ครับหลันเป้งครับ เขาเป็นแฟนกับเจยูมินครับ แต่ว่าผมไม่ได้ให้เครดิตเขา เขาโกรธเขางอน พี่ไม่ต้องงอนผมนะ ผมผมออกไมค์ให้แล้วโอเค ครับผมเรามาดูครับผมตอนแรกครับที่เราตั้งมาโครนะครับผมอ่ะผมลองอัดดูก่อน ผมก็จะให้ตัวละครเนี่ยเดินไปทางซ้ายหนึ่งหนึ่งทีครับ แล้วก็เดินไปข้างหน้าหนึ่งทีครับ แล้วก็เดินไปทางขวาหนึ่งทีครับ โอเคนะครับผม อ่ะเสร็จปุ๊บผมหยุด ผมตอนแรกนะครับ ผมที่เราพูดผมบอกว่า ทำการตั้งเนี่ย ไอตัวเนี่ยครับ ผมไอตัว x time นะครับ repair x time นะครับเราผมตั้ง ผมสอนตั้งถูกแล้วก็คือ ผมจะให้มันเดินสักหกรอบอ่ะ โอเค ตกลงปุ๊บแล้วผมก็เลื่อนไปข้างบนถูกแล้ว แต่ว่าไอตัวที่ผมสอนผิด ก็คือตัวนี้ครับ ตัวตัวนี้ ที่จริงที่ผมสอนผมใช้ S loop ใช่ไหมครับ เมื่อ ผมใช้ตัวเนี้ย แล้วมันจะจบไปเลย มันจะออกไปเลย แล้วมันจะไม่วนมาอีกรอบให้เรานะครับผม ผมสอนผิดไปขอโทษด้วยครับ ที่จริงมันต้องใช้ตัว earn earn เนี่ยนะครับ earn repass เนี่ยครับนำมา ครับผมโดยอ้าวเราไปกดไปตั้งตัวไหนเนี่ย ข้างบนหรือเปล่า ใช่ลบก่อน ครับผม กดกดที่เมาส์ข้างล่างครับ ตั้ง earn repass โอเคครับผม เนี่ยครับ แล้วพอ เวลาเราเล่นเนี่ยครับ มันก็จะเดินให้ เดินไหม เดินไหม เดิน อ่ะนะครับ เดินให้ เดินไปข้างหน้า ก็กลับไปทางขวาใช่ไหมครับ อ่า แล้วมันก็จะวนลูปใหม่อีกรอบ ไปทางซ้ายครับ เดินไปข้างหน้า แล้วไปทางขวา อ่ะครับ ครับผม ถ้าเกิด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะผมลองผมลองออก ผมลองออกผมลองเดี๋ยวผมลองใช้ตัวที่ผมสอนท่านไปอีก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  ที่ไปสอนไปอีกรอบนะครับ <coughs> ไม่สิที่ผมสอนไปคราวก่อนนะครับ อ่าสมมติ ผม ทำเหมือนเดิมนะ อ่า ผมเดินไปทาง ผมไม่เดินไปทางซ้าย เดินไปข้างหน้าแล้วเดินไปทางขวา โอเคนะครับ หยุด แต่ว่าไอ้ตัวแรกที่ผม หกรอบเหมือนเดิม ครับผม ไอ้ตัวแรกที่ผมเคยสอนไปเนี่ย มันจะเป็นตัว ตัวนี้ใช่ไหมครับ S loop นะครับ อ่ะ ให้ผมลองกดเล่นให้ดู สิ่งที่มันจะผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมาถึงจุดที่สุดแล้วมันจะหยุดนะครับผม ก็ทำให้มาโครที่เราตั้งไว้มันเสีย ก็เป็นผิดการผิดพลาดครั้งแรกเลยครับผม ผมขออภัยด้วย เพราะว่าอาจจะมึนอาจจะอะไรนะครับผม ผมขอโทษนะครับผม ขอโทษครับ แล้วผมขอจบคลิป คลิปซ่อมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ